มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวนำกันครับ มากินข้าวแลงครับพี่น้องมื้อนี้
คือเสื้อเหลืองอีกแล้วแม่
มากินข้าวแลงนำกันครับ สุผู้สุคนครับ ทักทายพี่ทักทายน้อง กินข้าวแลงนำกันครับ ตอนแลงๆ ครับ สิพาเบิ่งกับข้าวครับมื้อนี้ นี่ มื้อนี้ก็มีผัดหมู
9 นาที คลิปไปสิไปเบิ่งของเจ้า
ผัดหมูใส่กะหล่ำ มื้อนี้ผัดหมูใส่คะน้าพี่น้อง มาครับ
หมู
มากินข้าวแลงนำกันครับทุกคนครับ บรรยากาศตอนแลงๆ ครับ ลมวีๆ มื้อนี้ กินข้าวแลงแล้วบ่พี่น้อง มาเด้อสุผู้สุคนครับ ทองสุก มาเด้อทองสุก สุก
ได้ยินอยู่
<laughs>
ข่อยบ่แม่น
เอิ้นเขาในคลิปเลยเด้
ฮะ
บ่แม่นหมื่นขวดแล้วบ่
ยังอยู่
มีเสียงอยู่นะ
ตีน ตีนครับ ตีน <laughs> มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ
มาแล้ว ไปเดี๋ยวบอกลอง
เฮ้ย รถบอกลองเลย มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ บรรยากาศครับ บรรยากาศก่อนกินข้าวแลงครับพี่น้อง มาเด้อสุผู้สุคนครับ
บ่แซ่แล้ว
เอามากินตัวนั้น
มากินข้าวแลงนำกันเด้อสุผู้สุคนครับ
อุ่นในหม้อได้
ทักทายพี่ทักทายน้องคือเก่าครับ มากินข้าวแลงด้วยกันครับ
มันยังมันอยู่
โอ้ นั่น เอาขึ้น เอาขึ้น อันนั้นต่อ
อุ่นไว้แล้วเนาะ
เออ อุ่นไว้เลย
มาครับพี่น้อง
เสียเส้นแล้ว
มาแซ่บๆ นำกันครับ วันนี้ครับผม กับข้าวเย็นนี้นะครับ กินสามสี่คนครับวันนี้ พี่น้อง
ว่าได้กินเป็น 10 คน
นี่ครับ แล้วเบิ่งถ่ายเบิ่งใกล้ๆ นี่
พอแล้ว ถ่ายดูหลายเราก็เบิ่ง
มาเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งกับข้าวเย็นนี้ครับ ทุกคน ครับ
ตอกใส่ด้วย
เดี๋ยวก็สิกินเด้อครับพี่น้องบัด เดี๋ยวรอทีมงานมาก่อน
ครับ
เฮ้ย มันก็เข้านี่เบิดอะเนาะ <laughs> เอฟซีมันแม่น โอ้ย มาเด้อ มาเด้อ สุผู้สุคนครับ แซ่บๆ นำกันครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันครับ บรรยากาศกินข้าวแลงตอนแลงๆ ครับ มื้อนี้ มื้อนี้มีสองเมนูครับ ผัดคือเก่า แต่ว่าผัดต่างกันครับมื้อนี้ มีผัดอะไรไปดูกันครับพี่น้อง นี่ ก็มีผัดหมูใส่คะน้าครับ ผัดหมูใส่กะหล่ำครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับ สุผู้สุคนครับ พี่น้อง มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันครับผม มาแซ่บๆ ด้วยกันครับ พี่น้อง มีส่ำนี้ก็กินส่ำนี้ครับ อย่าสิกินหลายเลยเถาะ กินให้อิ่มครับ กินเพื่ออยู่ครับ บ่ได้อยู่เพื่อกินครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับ ผัดอย่างละเต็มจานเต็มถาดเลยพี่น้อง มาสุผู้สุคนครับ มาแซ่บๆ นำกันครับผม มาครับ แซ่บๆ